ต้องขอขอบคุณนะครับพมสรุ่นหนึ่งทุกท่านนะครับ ทั้งอาจารย์และก็อาจารย์แหม่มด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ไปตามคิว พอดีวันนี้ทำ Big Cleaning Day หลังจากที่มีงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ของอำเภอลาดยาว แล้วก็เราเองก็ ระดม เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ไปทำความสะอาดล้างบริเวณถนนตลาดให้กลับมาสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ ดำเนินการไปได้ส่วนหนึ่งก็เลยต้องรีบกลับมาที่นี่ก่อน เพราะว่ารับปากกันไว้แล้วว่าจะมาทำวิสัยทัศน์กันที่นี่นะครับ ก็ของเทศบาลตำบลลาดยาวนะครับขอเริ่มเลยนะครับ เป็น เทศบาลเล็ก ๆนะครับ เป็นหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เทศบาลตำบลลาดยาวมีพื้นที่อยู่ 2.18 ตารางกิโลเมตรนะครับ เป็นที่ราบลุ่มนะครับ มี ลักษณะของภูมิประเทศของเทศบาลตำบลลาดยาวนะครับ ก็เป็นที่ราบนะครับ เป็นที่ราบแล้วก็มีภูเขาทางด้านตะวันตกของจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ เป็นลาดเอียงมาทางด้านตะวันออกนะครับงั้นของเทศบาลตำบลลาดยาวปัญหาก็จะเป็นเรื่องของ อุทกภัย กับภัยแล้ง นะครับ ล่าสุดนี้เทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ยนะครับ ได้ รับนะครับรับ รางวัลจากอำเภอนะครับ ในการบริหารจัดการน้ำดีเด่น นะครับ แล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านเคยติดตามข่าวของเทศบาลตำบลลาดยาวในอดีตนะครับ เทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ยทุกครั้งที่มีอุทกภัยเนี่ย น้ำจะท่วมตลาดซึ่งเป็นใจกลางของเศรษฐกิจเกือบทุกครั้ง นะครับ จะหนักจะเบาก็แล้วแต่ น้ำที่มันมามากมาน้อยนะครับ แต่สำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถป้องกัน ไม่ให้น้ำเข้ามาในพื้นที่เศรษฐกิจของเทศบาลตำบลลาดยาวได้นะครับ เพราะว่าเทศบาลตำบลลาดยาวนั้นน่ะ ประกอบไปด้วยเป็นเหมือนไข่แดงนะครับ รอบๆก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ การบริหารจัดการน้ำค่อนข้างจะยาก นะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ย จะมีเหนือเทศบาลขึ้นไปเนี่ยจะมีประตูน้ำการบังคับประตูน้ำเปิดปิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อำนาจของเทศบาล นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดปิดประตูน้ำเนี่ยมีผลเพราะเราใช้ลำเหมืองลำคลองเดียวกัน นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ ขัดแย้งกันในช่วงอุทกภัย ก็จะเปิดประตูน้ำมากขึ้น พอถึงในช่วงภัยแล้งก็จะปิดประตูน้ำคนที่อยู่ด้านใต้ก็จะไม่รับประโยชน์จากการมีประตูน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการประตูน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าปัญหานี้ ไม่ได้เป็นเฉพาะของเทศบาลอาจจะเป็นปัญหาในระดับทั่วประเทศนะครับ ที่มีประตูน้ำแล้วการ control ประตูน้ำอยู่กับคนในพื้นที่ไม่ได้มีส่วนกลางเข้าไปบริหารจัดการให้เป็นระบบ นะครับ สำหรับเทศบาลตำบลลาดยาวนะครับ มีแหล่งน้ำสองแหล่งนะครับ ก็คือ หนึ่งคลองขุนลาดซึ่งเป็นคลองที่พาดผ่านจาก อำเภอแม่วงนะครับแล้วอำเภอปางมาค่าจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ นะครับไหลทิศทางจากทิศตะวันตกนะครับพาดผ่านมาทางทิศตะวันออกนะครับ ผ่านเขาเรียกคลองม่วง นะครับ ส่วนหนึ่งไหลไปจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อีกส่วนหนึ่งเข้าเขตอำเภอลาดยาว นะครับ ก่อนจะถึงอำเภอลาดยาวก็ผ่านอบทหลายแห่ง เทศบาลตำบลลาดยาวอยู่ตรงช่วงกลางๆ ของคลองอันนี้นะครับทำให้ บริหารจัดการค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า เหนือเราก็เป็นของอบทใต้เราก็เป็นอบท นะครับ ก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองในการป้องกันอย่างเดียว นะครับ ในปีที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จน้ำไม่เข้าตลาดนะครับ อีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสระประปา ซึ่งอยู่ในบริเวณของด้านหลังที่ว่าการอำเภอลาดยาว นะครับ ซึ่งสระนี้ทางประปาภูมิภาคไม่ได้ใช้แล้ว แต่เทศบาลตำบลลาดยาวยังขอใช้อยู่นะครับ เพื่อบริหารจัดการในเรื่องของ ภัยแล้ง นะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ยได้ จัดหานะครับในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ให้กับประชาชนในพื้นที่และรอบๆนะครับ ซึ่งผมเองตั้งแต่ก่อนมาดำรงตำแหน่งมีความรู้สึกว่า กรณีของเทศบาลใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นชุมชนใหญ่ๆ เช่นเทศบาลนครเนี่ย ผู้ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครเป็นผู้ที่มีรายได้สูง นะครับ แต่ว่า จ่ายค่าน้ำประปาซึ่งเป็นความจำเป็นของชีวิตเนี่ยถูก ราคาถูกกว่า ในทางกลับกันเทศบาลตำบลอย่างเรา นะครับ ซึ่งประชาชนมีรายได้น้อย แต่กลับมาจ่ายค่าน้ำประปา ซึ่งเป็นสิ่งความจำเป็นแพงกว่า ซึ่งผมเห็นว่ามันไม่เท่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการที่จะ เอาน้ำมาบริโภค ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตเนี่ย นะครับ ก็เลยมีความคิดจะทำประปาทางเลือก ให้กับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลลาดยาวและใกล้เคียง ซึ่ง ผมเองก็ได้รับนะครับความ อนุเคราะห์จาก ทรัพยากรน้ำนะครับของเขต2จังหวัดสุพรรณบุรีทำการเจาะบาดาล นะครับ ซึ่งเป็นความโชคดีที่ สามารถ ขุดบ่อบาดาลขนาดใหญ่ได้นะครับ สามารถบริการน้ำได้ประมาณ 10,000 ครัวเรือน ซึ่ง ขณะนี้ได้ดำเนินการของงบประมาณ อยู่ที่จำนวนประมาณ 90 ล้านบาท นะครับ เพื่อที่จะวางระบบประปาทางเลือกให้กับพี่น้องเทศบาลตำบลลาดยาว และก็พี่น้องชาว อบต.นะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงเส้นท่อทาน ซึ่งก็ได้รับจากนี้ด้วย นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการคือทำยังไงให้พี่น้องได้รับ ค่าน้ำที่เป็นธรรม นะครับแล้วก็สะอาด นะครับเพราะฉะนั้นประปาตรงนี้จะเป็นประปาทางเลือกที่ทำคู่ขนานกันไปให้พี่น้องได้รับเลือกที่จะใช้ นะครับแล้วก็คาดว่าโครงการนี้ จะสำเร็จภายในปีหน้านะครับที่สามารถที่จะเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและอบทที่อยู่ใกล้เคียงได้ นะครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมานะครับทั้งในเรื่องของอุทกภัยและภัยแล้งนะครับทางเทศบาลตำบลลาดยาวได้ติดตั้งปั๊มไฟฟ้านะครับ1ตัวนะครับซึ่งมีการติดตั้งมาแล้วก่อนที่ผมจะดำเนินเข้ามาดำรงตำแหน่ง เพื่อที่จะสูบน้ำจากคลองขุนลาดที่พาดผ่านเทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ย ในช่วงภัยแล้งสูบน้ำเพื่อจะไปเก็บกักไว้ที่สระประปา นะครับเพื่อ เอาไว้ใช้ในเรื่องของ เรื่องของการอุปโภคแล้วก็ในเรื่องของอัคคีภัย นะครับเพราะว่าแหล่งน้ำก็จะเหลืออยู่แหล่งเดียวที่จะเป็นแหล่งน้ำสำรองให้กับการอัคคีภัยได้ นะครับก็มีการสูบน้ำจากคลองขุนลาดเข้ามาเก็บไว้ในสระประปาแต่เมื่อผมมาแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่า ปั๊มน้ำตัวนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ ก็คือเอาปั๊มตัวนี้มากลับทิศทางในกรณีเกิดอุทกภัย นะครับทำจากดูดมาเป็นส่งแล้วจากส่งมาเป็นดูด นะครับในช่วงภัยแล้งเราจะดูดจากคลองขุนลาดมาที่สระประปา แต่ช่วงพอน้ำท่วมเราก็จะมีประตูน้ำปิดแล้วสูบน้ำจากในตลาดออกมาที่คลองขุนลาด นะครับซึ่งทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์ได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดเราไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ นะครับเราเพียงแค่เก็บทางดูดกระส่งส่งกระดูด ในแต่ละฤดูกาลนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานะครับได้รับคำชมเชยจากการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมาด้วย นะครับส่วนในเรื่องของการกำจัดน้ำเสียซึ่งเทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ยเป็นชุมชน เมืองนะครับไม่มีพื้นที่ทางเกษตรนะครับก็ มี บ้านเรือนที่สร้าง ก่อนที่จะมีการประกาศใช้กฎหมายในเรื่องของระบบน้ำเสียนะครับซึ่งทางเราเองก็ได้ ใช้พรบควบคุมอาคารนะครับในการขออนุญาตก่อสร้างที่ต้องมีบ่อน้ำเสียก่อนที่จะ ลงตำรางสาธารณะแต่ปัญหาของเทศบาลก็คือมีอาคารที่สร้างมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับก็ยังใช้น้ำเนี่ยลงไปในรางเหมือนเดิม นะครับก็ยังเกิดปัญหาน้ำเน่าที่จะไปลงในคลองขุนลาด ที่เราได้กลับมาใช้นะครับ เลย ผมก็เลยขอความอนุเคราะห์จากส่วนกลางนะครับในการที่จะพัฒนาคลองขุนลาด นะครับให้เป็น มีพนังกันน้ำนะครับแล้วก็ที่บนขอบของพนังกันน้ำเนี่ยเราได้ดีไซน์แบบไว้นะครับสำหรับให้ ประชาชนได้เดิน สองฝั่งทางตลิ่งนะครับแล้วใต้เส้นทางนี้เราจะทำเป็นบ่อบำบัดขนาดเล็ก นะครับสำหรับรับรางระบายน้ำที่จากทางตลาดซึ่งมีประมาณ 9,800 เมตรนะครับเอามาบำบัดก่อนที่จะลงคลอง นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่คลองนี้ก็จะเกิดมีความใสมากขึ้นสะอาดมากขึ้นจากที่เป็นอยู่ นะครับแล้วก็จะปรับแต่งภูมิทัศน์ตรงนี้ให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลลาดยาวและประชาชนโดยทั่วไปพร้อมทั้งเป็นแหล่งที่ให้ประชาชนได้ออกมาทำมาค้าขายได้ในช่วงเวลาเย็นๆนะครับแล้วก็จะทำพื้นที่ให้มีความสวยงามเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเทศบาลตำบลลาดยาวนะครับนั่นคือสิ่งที่จะทำให้กับพี่น้องชาวลาดยาวนะครับ ในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับ การที่ เทศบาลตำบลลาดยาวเนี่ยนะครับ ได้มีการจัดการทางน้ำแล้วเนี่ยเราได้มีการร่วมมือกับ สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับในการที่จะติดตั้งเสาไฟอัจฉริยะ นอกเหนือจากที่จะให้แสงสว่างโดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์แล้วนะครับเราก็ยังติดตั้งกล้อง CCTV ซึ่งกล้องนี้ก็สามารถที่จะโต้ตอบระหว่าง เวลาเรากด emergency แล้วแจ้งเหตุสามารถโต้ตอบให้กับผู้ควบคุมที่อยู่ศูนย์ งานป้องกันของเทศบาลได้ นะครับแล้วนอกเหนือจากนี้กล้องเสาไฟอัจฉริยะตัวนี้ยังสามารถที่จะตรวจวัดค่า PM 2.5 นะครับตรวจวัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากรถยนต์ที่เข้ามาในเขตเทศบาล นะครับแล้วก็สามารถที่จะตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ส่วนต้นที่อยู่หลักเลยนี่ก็อีกต้นหนึ่งก็คือสามารถที่จะสร้าง วัดระดับน้ำในท่อที่อยู่ในเขตเทศบาลที่ปริมาณน้ำสูงแล้วไปสั่งการปั๊มไฟฟ้าตัวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ให้ทำงานโดยอัตโนมัติ นะครับพร้อมกับประตูน้ำปิดอัตโนมัติแล้วก็ปั๊มน้ำออกกรณีน้ำท่วม หรือ นะครับกรณีภัยแล้งน้ำในสระประปายุบลงเราก็จะสูบกลับโดยที่คนไม่ต้องเข้าไป control นะครับเราก็ใช้ เราได้ศึกษาร่วมกับทางสถาบันเขาเรียบร้อยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเอาเสาต้นนี้ ไป ติดตั้งบริเวณบ่อขยะของเรานะครับในปัญหาที่ผ่านมาก็คือบ่อขยะของเราเนี่ย เวลาหมักหมมทับเป็นบ่อแบบฝังกลบ แล้วเวลากลบไปนานๆมันจะเกิดก๊าซมีเทนและเกิดการลุกไหม้ได้ นะครับแล้วก็คุยกับทางผู้ทำการวิจัยนะครับของสถาบันเจ้าคุณทหารลาดกระบังว่าเราขอโปรแกรมที่จะวัดค่า ก๊าซมีเทนที่อยู่บริเวณรอบๆบ่อขยะหากมีปริมาณเกิน หรือสอดที่จะเป็นอันตรายให้เกิดเพลิงไหม้นะครับให้ส่งสัญญาณมาที่งานป้องกันของเทศบาลตำบลลาดยาวเพื่อจะเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะไประงับเพลิงก่อนที่จะเกิดเหตุ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้บริหารนะครับพร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาวนะครับได้ เตรียมวางแผนไว้อันนี้เฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของน้ำเพียงอย่างเดียวแต่ในขณะที่เราเป็นผู้บริหารเราต้องมองทุกด้าน นะครับทางด้านคุณภาพชีวิตทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยนะครับเด็กคนชราเนี่ยนะครับเราต้องดูแลให้ทั่วถึง นะครับนอกเหนือจากงานทางด้านของ กายภาพแล้วเนี่ย ทุกวันนี้นะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ คุณธรรมจิตใจนะครับทางเทศบาลตำบลลาดยาวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องพวกนี้ในขณะที่เรากำลังพัฒนาในด้านเทคโนโลยีในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แต่ผมก็ยังไม่ลืมในเรื่องของจะต้องพัฒนาใจนะครับความเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ยังต้องมีอยู่ นะการมีสัมมาคารวะระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กความอาวุโสนะครับเรื่องนี้ยังต้องปลูกฝังเพราะเป็นสิ่งที่ดีๆของประเทศไทยซึ่งประเทศอื่นไม่มีในเรื่องพวกนี้ นะครับการพัฒนาต้องควบคู่กันไปนะครับทั้งด้านของ เรื่องความสะดวกสบายและด้านจิตใจของเราด้วยที่ต้องรักษาเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็คงจะต้องจบ การแสดงวิสัยทัศน์เพียงเท่านี้ในด้านเดียวก่อนนะครับมีโอกาสก็จะพูดด้านอื่นอีกต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อนๆพมส.แลกเปลี่ยนกับท่านนายกได้เลยนะครับ ครับผมมีประเด็น ขออนุญาตเรียนสอบถามท่านนายกครับว่าเสาอัจฉริยะเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ใช้เฉพาะของลาดยาวหรือว่าตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ทดลองหรือว่าสามารถนำไปขยายในพื้นที่อื่นหากมีท่านนายกท่านอื่นสนใจเนี่ยสามารถคอนแทคหรือว่าประสานงานได้ที่ไหนบ้างครับ
ขอบคุณครับคืออันนี้ครั้งแรกที่ผมไปติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทางนั้นก็ทางคณาจารย์เนี่ยก็จะมีกลุ่มงานวิจัยทำวิจัยในเรื่องของเสาไฟอัจฉริยะนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำจำหน่ายในรูปของเชิงพาณิชย์ นะครับแต่ว่าผมเองก็ได้ไปติดต่อแล้วก็ได้มีการตกลงร่วมกันเหมือนทำ MOU ร่วมกันระหว่างรัฐกับรัฐในการที่จะจัดหาเสาไฟอัจฉริยะเนี่ยนะครับมาเป็น แห่งต้นๆแรกๆของประเทศไทยในที่เทศบาลตำบลลาดยาวนะครับแล้วก็จะต้องมีการพัฒนาออกไป เพราะเสาไฟอัจฉริยะเนี่ยมันไม่จำกัดในการที่จะพัฒนาขึ้นอยู่กับ บริบทของแต่ละพื้นที่ สามารถที่จะให้อาจารย์เนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมตามที่ ผู้บริหารหรือท้องถิ่นนั้นๆต้องการก็ได้นะครับถ้าอย่างไรก็ติดต่อได้ที่ทางสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ได้เลยครับ